ละนา เอวมาเด้อเอวมาเด้อ บัดนี้ยายแหลมมาแก่เรา ผมยาวสีขาวก็จัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนางพัดเพเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มันแปลกกระแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันธง ยกไปยกไปเด้อพี่เด้อ เอวอีกรอบหนึ่งเอวอีกรอบหนึ่งเด้อ เฮ้ยยกมา บัดนี้ยายแหลมมาแก่เรา ผมยาวสีขาวก็จัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนางพัดเพเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มันแปลกกระเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัน
เดี๋ยวขออนุญาตไม่ร่างนักรำลงก่อนนะครับขอให้น้องๆนางรำนะครับขอแรงน้องๆนางรำทั้งหกทีมนะครับอยู่ที่เดิมก่อนนะครับทราบว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันพิเศษนะครับเป็นวันพิเศษสำหรับของคุณเปี้ยงนะครับแล้วก็คุณป้าแหนวนะครับร้านขนมเบื้องถังทองนะครับไม่ทราบว่าได้ยินเสียงนี้หรือเปล่านะครับคือเสียงจากวงดนตรีลูกทุ่ง รุ่งอรุณ Entertainment นะครับผู้ที่นะครับมอบความหวังดีให้เสมอเสมอนะครับก็ขออนุญาตนะครับขอแรงน้องๆทั้งหกทีมนะครับเต้นบทเพลงพิเศษให้กับนะครับร้านขนมเบื้องถังทองพี่เปียกและคุณป้าแหนวด้วยนะครับ บ้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday สุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
ที่ สิบสี่ สิงหาคราวันเกิด วันประเสริฐขอกุศลดลสนองให้ราบยศปรากฏเกียรติดังใจปอง ทั้งเงินทองนองเนืองลุ่งเรืองเถิด
Happy birthday to you.
ขอให้พี่เปียงและคุณป้าแนวนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับรวยแล้วอย่าลืมเอาถังทองและขนมเบื้องมาฝากนักดนตรีด้วยนะ นะครับขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆทั้งหกทีมด้วยนะครับนะนะครับรอบนี้นะครับก็นะครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรำวงย้อนยุคกันบ้างนะครับรอบนี้นะครับหลังจากผ่านนะครับบัตรเหมาไปแล้วนะครับขอบคุณบัตรเหมาทุกๆใบจากทุกๆทีมงานจากทุกๆจังหวัดนะครับที่มอบให้ด้วยนะครับอ่ารอบนี้ต้องเสียบัตรเสียตั๋วกันเองแล้วนะนะครับใบละยี่สิบบาทนะครับใบละยี่สิบบาทนี้นะครับนะคงน้องๆนางรำได้ทั้งหกทีมกันเลยทีเดียวนะครับสาวสวยทั้งหกทีมนะครับพร้อมให้ความสนุกความบันเทิงด้านบนเวทีอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ปนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับและท่านผู้ใหญ่เนมนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เทด้วยนะครับจากนนทบุรีนะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนำน้องๆนางรำนะครับมาประดับในงานปิดทองประจำปีนะครับในค่ำคืนนี้ค่ำคืนสุดท้ายนะครับสิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านทุกๆแฟนเพจด้วยนะครับที่ตามมาเก็บภาพบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับท่านใดมีบัตรมีตั๋วแล้วไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะบัตรธรรมดาใบละยี่สิบบาทขึ้นเวทีได้เลยนะครับของน้องๆนางรำได้เลยเริ่มต้นกันก่อนในจังหวะกันตึงครับ
เอารำซิ่งซะหน่อยจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเรียกเชิญเลยแล้วกันฮะ
รำสวยๆหน่อยเด้อพี่เด้อ
เอาไปเที่ยวอีสานใต้ซะหน่อยช่วงนี้ จ้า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  เฮ้ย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 
เยี่ยม
ช่วงหน้าแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนีย
แปลด้วยแปลด้วย
เคี้ยวกระดูกหมูดังกรุบกรุบกรุบ
เอ หักเบาบองอีสานใต้น้องนี่หักเบาบองอีสานใต้หักเบาบองอีสานใต้น้องนี่หักเบาบองอีสานใต้น้องหักหักจนหมดใจ น้องหักหักจนหมดใจและสิเหตุจังใดจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้พอทางแท้ผู้บ่าวพระแม่มองพระใจแดนตัวน้องนี้พอทางแท้ผู้บ่าวพระแม่มองพระใจแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนนะกับผู้ชาย เอ บอกจ้าบอกจ้าบอกคนนี้บอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาบอกจ้าบอกจ้าบอกคนนี้บอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนละฮักแท้เห็นบ่าวเขาแม่ฮักจะหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนละฮักแท้เห็นบ่าวเขาแม่ฮักจะหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นนะเพลงกันตรึม เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงร้องกันตรึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวร้องกันตรึมแต่ดังสูงพรึมพรึมเป็นภาษาพระแม่ ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่เรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนต์ของเขาหรือนี่เรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาอย่าซาถึงใจแท้จ้องตาใจแต้มติดตามแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตาย สุดใจ เอ๊ะต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาอย่าซาให้ใจแท้จ้องตาใจเต้นตึงตังแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตา สามชาต่อกับยุงกรุงเทพเลยแล้วกันเด้อพี่เด้อ
มา
นักตกใจหมดนักร้องหญิงเขาพูดได้ด้วย
เออ เออวันนี้คายลิ้นออกมาแล้ว
อ๋อ
ปกติกลืนลิ้นไว้อยู่ในคออยู่
ขอให้นักร้องได้ดื่มโออิชิสักนิดหนึ่ง
ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพเจ้าอกยอเชฟกัดเจ็บหนักหนา บอยบินมากินตามโรงน้ำชาในครับเนบาวังจะหาเดือกิน
เยอะ
เยอะเยอะอายุงเอ้ยยุงมานกไม่เหมือนยุงบางกอกเธอหลอกลอนด้วยไฟลี ยุงมานาโซภาโซพินรักแท้รักจริงไม่ปอกปินเปลี่ยนแปลงอ้าวเปรียบผู้หญิงนั้นเหมือนกับยุงบางคนหัวสู้ไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาราคาแพงตลบตะแลงยิ่งกว่าตัวแมงกระชอ ยุงเอ้ยยุงกงเทพอาปาทาเลมอบเทพแลสลอนอยู่บ้านนาดีกว่าในพระนครรักผู้หญิงบ้านดอนดีกว่านางนอน ในเมืองโก
รักอุ้มสงสารอุ้มอย่าลืมซื้อทะเลดองนะครับ
ครับผม ช่วยซื้อให้หมดหมดทีนะพี่นะ
อ๋อ
เบื่อเสียดายของซะด้วย
คืนสุดท้ายแล้วด้วย
เฮ้ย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  ยุงเอ้ยยุงกงเทโชอกยอเชกัดเจ็บหนักหนา บอยบินมากินตามโรงน้ำชาในครับเนบาวางจะหาเดือเย็น ยุงเอ้ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบางกอกเธอหลอกล่อนโดยไปนี้ ยุงมานาโซบาโซพิรักแท้รักจริงไม่ปอบเป็นเปลี่ยนตาเอวอาเปรียบผู้หญิงนั้นเหมือนกับยุงบางคนหัวสู้ไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาราคาแพงตลบตะแลงยิ่งกว่าตรงแมงกระชอ ยงไอยงกรุงเทพข้าปากขาเล็บมอบแต่แม่สัตว์หลอน อยู่บ้านนาดีกว่าในพระนครรักผมทิ้งบ้านนอนดีกว่านักครในเมืองโก อันนี้ผมลองแปลงหรือว่ามือกลองตีแปลงพี่
อ่า วันนี้เป็นแกะเปลือกกุ้งไง
อ่า
แรงเหลือแรงเหลือ ทิ้งท้ายรอบนี้ในจังหวะดิสโก้กันบ้างนะครับ
กระแซะกระแซะเข้ามาหน่อยแล้ว ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักตัวใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียรักสาวต้องก้าวไว้โลกตัวทอนหน้าถ้าจะให้อวันค่อยค่อยทบรับทานวานขึ้นมาได้หากคุณชอบฉันมันบ่เอาใจจะไปไหนลูกไปไหนกับมือขยับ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 เข้ามาสิกระซักกระซักกระซักกระแซะเข้ามาสิ
ยก เช
ขยับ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 เข้ามาสิกระซัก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 เข้ามาสิ ชุบ มาก็น่าหลุดหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนได้ทุกทีให้คนมือแปลพูดว่าคราวนี้มีกระทิงเมื่อไรจะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาหากตั้งว่าสองว่าก็ยังหาทางเกิดมาเป็นชายห้ามว่าอายกันอีกกี่วันจะได้จองไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระซัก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระซัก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 เข้ามาสิ
หมดรอบนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับนะ ในทุกๆค่ำคืนนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับไปทางเดชาชดกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับนะเดชาชดกรุ๊ปนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับกราบขอบพระคุณไปทางร้านค้าประชาชนทุกๆร้านด้วยนะครับที่มาประดับในงานมงคลนะครับตั้งแต่ค่ำคืนวันที่ห้านะครับมาจนถึงค่ำคืนสุดท้ายนะครับในค่ำคืนวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งเป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับขอบคุณมิตรรักนักรำนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาร่วมสนุกกันนะครับณพุทธสถานลานบุญของวัดถ้ำแก้วแห่งนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์งานดีๆนะครับอีกสักสองงานก็แล้วกันนะครับระหว่างจับจองตั๋วกันอยู่ด้านล่างนะครับงานที่หนึ่งนะครับในวันที่สิบหกนะครับถึงวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับก็เชิญไปเที่ยวไปชมไปโค้งไปรำรำวงย้อนยุคนะครับในงานตันกงฟุตแฟร์นะครับที่ ลานตลาดวัดตันกงนะครับนะนะครับอยู่บริเวณตรงวัดตันกงเลยนะครับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะครับในวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับร้านค้านะครับที่ได้ยินเสียงนี้นะครับอยากไปประดับในงานนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่คุณเอกนะครับแล้วก็เฮียอารุณอินทจรนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับหลังจากงานตันกงนะครับก็ฝากอีกหนึ่งวัดนะครับกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดวังบัวนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับงานปิดทองประจำปีวัดวังบัวครับก็ใกล้ที่ไหนนะครับไปที่นั่นนะครับในทุกๆค่ำคืนนะครับก็มีรำวงย้อนยุคคืนละสองคณะทุกค่ำคืนเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตันกงฟู้ดแฟร์นะครับและงานปิดทองของวัดวังบัวนะครับรอบนี้นะครับท่านที่มีบัตรมีตั๋วนะครับใบละยี่สิบบาทบัตรธรรมดาเรียนเชิญท่านบนเวทีได้เลยนะครับทั้งหกเวทีเริ่มต้นกันก่อนในจังหวะรำวงครับ ใครปลุกมือกองให้ผมด้วย
อ่าเรียนเชิญได้เลยนะฮะขึ้นมาร่วมสนุกในจังหวะ รำวงกันก่อนเลยนะฮะ เขาบอกว่าชีวิตไอ้อบนะฮะ
โอ้
ว่าไงเลย
มาอย่างเรา
มาแล้ว
เที่ยวลำวงเลีย
<laughs>
มีบัตรมีตั๋วเชิญจ้าเชิญจ้า
ไออบเป็นคนบ้านลาดบ้านอยู่บ้านหาดหน้าวัดโพ ลูกตะบุญยิงเหือนแล้วก็ต้มเราเถื่อนแล้วขายน้ำปูมีเพื่อนได้ดีทุกคน
มีเพื่อนได้ดีทุกคน
แต่อบยังจนของวัดโพกรู ไอ้อกเป็นคนขยันเล่นไพ่ทั้งวันเอาเสียจนเมียดู
บักขยันเว้ย
บ้านช่องแล้วก็ไม่ค่อยกลับพอเมียขยับมายกมือสาธุออกบ้านแล้วไม่ค่อยพกตังค์
ออกบ้านแล้วไม่ค่อยพกตังค์
เพื่อนฝูงเยอะดังมายืมตังค์มึงดู
สักสามสิบเด้อ
ได้ไหมเดินมาพ่อแม่ชื่นใจไม่ต้องทำอะไรพ่อแม่มาดูมีนายุสีอะไรมันก็เอาไปขายที่โรงสีโพกลูเมียรู้ว่าจะซื้อคืน
อาเมียรู้วังจะซื้อคือ
กูไม่ให้คนอื่นไม่ได้ด่าเป็นครูตายตายตายผมไปไม่ได้แล้วที่นอกกับกูตายตายตายผมกลับไม่ได้ละวัดโพกรู
กลับไปเมียดาหัวผู้อีกทีนี่
ทำไมนะ
เอาที่หนาไปขายสิ
ไอ้อกเป็นคนบาลาดมาอยู่บรรหาดหน้าวัดโพกรุลูกก็พุ่งยืนแล้วก็ต้มละเถื่อนแล้วขายน้ำ
เชื่อ
มีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
อามีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
แต่อกยังจนเพราะวัดโพกรุไอ้อกเป็นคนขยันเล่นไพ่ทั้งวันเอาเสียจนเมียดูบ้านช่องแล้วก็ไม่ค่อยกลับพอเมียขยับมายกมือสาธุออกบ้านแล้วไม่ค่อยมีตังค์
เอาออกบ้านแล้วไม่ค่อยมีตังค์
เพื่อนฝูงยังดังก็ยืมตังค์มึงดู
ยืมลอยหาสิบต้องซื้อบัตร วี ไอ พี ดิ
ได้เดินมาพ่อแม่ชื่นใจไม่ได้ทำอะไรพ่อแม่มาดูมีนายุสีอะไรมันก็เอาไปขายที่โรงสีโคกรูเมียรู้ว่าจะซื้อคืน
อาเมียรู้วังจะซื้อคือ
กูไม่ให้คนอื่นเมียเลยด่าไปครูตายตายตายผมไปไม่ได้ละที่นอกกับกูตายตายตายอกกลับไม่ได้ละวัดโพกร
เป็นูไรมาไปวัดตำลุได้
อ๋อตำรวจอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
สี่รอบนี้ก็ยับจังหวะกันสักช่วงในจังหวะสามชานะครับ
พกเมียด้วยลังฮะพกเมียด้วยละเนี่ยพกเมียด้วยลังฮะพกเมียด้วยละเนี่ยเอาแบบมาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย
เปล่า เปล่าเปล่าผู้ซบ
ให้เจอลูกพี่อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งและแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงเอาหน้าปิ๊งหน้าโปรดหล่อจังเอาหน้า นั้นยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดออกมาคนเดียวเสียดายจริงเชียวไม่น่าพกมาด้วย พกเมียได้ล่ะฮะพกเมียได้ละเนี่ยเอาพกเมียได้ล่ะฮะพกเมียได้ละเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย
เปล่าจ้ะ เปล่า
หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้ครอบเลียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนไหมถ้าใครทำหล่นละต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยเอาหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มีจะจับตรีตราเสียดายเงินน้อยไม่น่าพกเมียมา พกเมียด้วยล่ะฮะพกเมียด้วยล่ะเนี่ยเอาพกเมียด้วยล่ะจ๊ะพกเมียด้วยล่ะเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้ครอบเมียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างพาขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่ค่อยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำเราเราต้องเซ็ตเราแน่ละ เอารวยด้วยเอาล่อด้วยอะหุ่นดีอุ้ยอาเสียได้เสียได้เต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตรีตราเสียได้เงินน้อยไม่น่าพกเมียมา พกเมียได้ละจ้ะพกเมียได้ละเนี่ยเอาพกเมียได้ละ
เปล่าจ้ะ เปล่า
พกเมียได้ละเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย
เมียเฝ้าร้านเมียเฝ้าร้านอยู่
หมายถึงใครมือกลองเหรอ
อาสามชาติสักเพลงหนึ่งนะครับ
กอดเข่าละสันเราชมเดินละเงาจังว่าเพื่อนไม่มีแค่รู้ใจเรา ยามค่ำคืนนะอากาศก็หนาว ยามค่ำคืนละอากาศก็หนาวมาของชนเราอยู่ข้างกองไฟ เอ็ดหนึ่งพักร้อนระงมมันน้ำกาปาพงผสมเปลวไฟ หยิบกีตาร์มาจับคอร์ดดีซ้าย
ยิกีตามาจับคอที่สอง
ฟังก็ร้องไปแต่นั้นเหงาจังเลย คืนก็หนาว เราก็หวา แค่ขาเธอนั้นมารุมเคียงชิดชายพระจันทร์ก็สวยลมระนวยรับเปิด
พระจันทร์ก็สวยรมละรวยรำเบือ
ดอกเอื้องฟ้าเอ่ยเจ้าหล่นผิวผิวมา มองไฟกำกองกันปืนทอนใจสะอื้นไม่ น้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มาเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน เธอข้าเธอนั้นมารุมเชิญชิดชายพระจันทร์ก็สวยลมละลอยลำเพอ
พระจันทร์ก็สวยรมละรวยรำเบือ
ดอกเฟื่องฟ้าเอ่ยเจ้าลมผิวปลิวมา มองไฟกำลังกินปืนละถอนใจสะอื้นสุดจากกันน้ำตา นั่งดื่มเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน แค่ข้าเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดชายพระจันทร์ก็สวยลมละลอยรำเปิด
พระจันทร์ก็สวยรมละรวยรำเบือ
ดอกเฟื่องฟ้าเอ่ยเจ้าหล่นผิวปิวมา มองไฟกำลังกินปืนละถอนใจสะอื้นสุดจากกันน้ำตา นั่งดื่มเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ
หมดรอบนะครับ
หมดรอบจ้า
ขอบคุณบัตรธรรมดาทุกๆใบด้วยนะครับที่
ครับผม
นะครับขึ้นมาร่วมสนุกด้านบนเวทีนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้นะครับน้องๆนางรำสาวสวยทั้งหกคณะหกเวทีด้วย
อ่า ใช่แล้ว
นะครับนะนะครับขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน นะครับขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งรอบนี้นะครับตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับขออนุญาตเป็นรอบบัตรเหมากันบ้างนะครับบัตรเหมานะครับยี่สิบใบแรกนะครับมาจากพี่ สินธงนะครับพี่สินธงจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
ครับผม อ่า
เหมามายี่สิบใบด้วยกันนะครับซึ่งเป็น เอฟ ซี ของคณะน้องโบนภาพรนะครับเหมาให้คณะน้องโบยี่สิบใบนะครับ
ครับ อ่าขอบคุณครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เอฟซี
จ้า
ของน้องเดีย นะครับนะ ทีมของน้องโบนภาพรนะครับเหมาให้สองใบนะครับโดยคุณพี่ศักดิ์ชัยนะครับนะขอบคุณด้วยนะครับ เอฟ ซี ของน้องอ๋อมนะครับพรพรหมเมืองเพชรจากพี่หลวงนะครับเหมาให้หนึ่งใบพี่เอิงเหมาให้น้องอุ้งอิงนะครับขวัญใจตันกงหกใบด้วยกันนะครับพี่กำพล เอฟ ซี ของน้องมุกหมวยนะครับจันแก้วเมืองเพชรสองใบนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของจันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาให้สิบใบด้วยกันนะครับและสิบใบสุดท้ายนะครับมาจาก เอฟ ซี ของน้องฟางข้าวนะครับทีมของพรพรหมเมืองเพชรนะครับ เอฟ ซี จากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ห้วยขวางด้วยนะครับ
ครับผม
ขอเพลงนะครับขอเพลงให้นักร้องสาวได้ร้องบทเพลงบังเอิญมันได้
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับขอบคุณและอนุโมทนาบุญนะครับกับบัตรเหมาทุกๆใบในรอบนี้ด้วยนะครับนะพี่อุ้มพี่ผมฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผม ฝากว่าอะไร
ไปไปดูมือกลองเขาตื่นยังเขาตื่นยัง
ตื่นแล้วพี่เอ้ยอ่า
ผมกลัวผมกลัวพลาดอีกผมกลัวพลาดอีก
โอ้ย อู้งานแอบหลับขนาดนี้
นะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับเหมาแล้วร่วมสนุกกันได้ทุกเวทีขึ้นได้ทุกคนนะครับโดยไม่เสียบัตรเสียตัวใดๆทั้งสิ้นบังเอิญมันได้
เชิญเราสนุกเราด้านบนในระดับที่เดิม
พิเศษสำหรับ เอฟ ซี จากห้วยขวางกรุงเทพด้วยนะครับ
ร่วมสนุกกันทุกคนนะครับผมเรียนเชิญเลยนะฮะร่วมสบายสักชุดหนึ่งแล้วกันนะรอบนี้
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวยสวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหนชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาของไม่มีถูกไหมชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวันสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอขนาดแต่ใช้เด็ดถึงสิบเต็มยังเด็ดเด็ดเด็ดเพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหน